สวัสดีค่ะ ชื่อครูเอมี่นะคะ เป็นครูสอน Ielts ผ่าน Zoom ค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Speaking Ielts นะคะ มีทั้งหมด สาม part ด้วยกันนะคะวันนี้จะเอาตัวอย่างคำถาม part สองนะคะ part สองเราจะต้องอดู cue card นะคะที่เขาให้มา แล้วเขาจะให้เวลาเรา หนึ่ง นาทีในการเตรียมตัวนะคะ เราอาจจะจดโน้ตเป็น bullet point ไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะต้องโซโล่นะคะ ประมาณ หนึ่ง นาที ไม่เกิน สอง นาที เอามาดูตัวอย่างนะคะคำถาม Describe a park that you like นะคะ You should say where the park is, when you first went there, who you go there with, and explain why you like going to this park. โอเค น้องๆ คิดว่าตอบได้ไหมคะว่าน้องๆ ชอบสวนสาธารณะที่ไหนมากที่สุดนะคะ แล้วก็สวนสาธารณะนี้อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วไปครั้งแรกเมื่อไหร่ แล้วชอบประทับใจอะไรนะคะ